สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้มากับงานตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ โอ้ไม่รู้เจอช่างไหนทำมานะครับ เละนะครับ ดูสภาพ อันนี้แค่ดูข้างหน้านี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ดอกลำโพงเยอะขนาดนี้แต่แอมใส่มาตัวนิดเดียวนะครับ มันก็พังสิครับ แอมตัวแค่นี้นะครับ เนี่ยตัวแบบเนี้ย อันนี้เป็นงานแก้นะครับ ไม่ใช่งานผมทำเองนะครับ นี่งานแก้นะครับ ลูกค้าส่งมาแก้กับช่างตองนะครับ ช่างตองจัดให้นะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ขอแค่บอก ดูติดกาวมานะครับ แค่วิธียึดก็ไม่ใช่แล้วนะครับ นี่ก็คือสภาพข้างในเป็นยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้แกะยังไม่ออกนะครับ แค่มาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวแก้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวแก้เสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ โอเค จัดไปครับ อันนี้ให้ดูข้างในนะครับ ไส้ในนะครับ อันนี้ของถูกนะครับ ของถูกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครอยากได้ถูกก็ต้องซ่อมแบบนี้นะครับ <laughs> อยากได้จบก็ 5,000 กว่าบาทครับ แต่ถ้าตัวพันกว่าบาทนี้รับรองว่าไม่จบครับ มันได้ซ่อมได้แก้แน่นอน
This continual rain. Changes
เร่งสุดด้วยอาจารย์มันได้เท่าไหร่
No doubt.
สุดแล้ว
It's been a too long time.